มรดกความดีมีคุณค่า ร่วมผดุงรักษา ร่วมสร้างสรรค์ จารึกรัก ประจักษ์รู้ อยู่ด้วยกัน สร้าง ทูบี นัมเบอร์วัน อย่างมั่นใจ เพื่อผู้คนสุโขทัยได้รู้คิด เพื่อชีวิต เพื่อความฝัน เพื่อวันใหม่ เพื่อครอบครัว เพื่อชุมชน คนใกล้ไกล เพื่อแผ่นดินสุโขทัยพ้นภัยยา
จากปัญหาที่คุกคามวัยรุ่นและเยาวชนจังหวัดสุโขทัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาใหญ่อย่างยาเสพติด จึงเกิดการน้อมนำโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น จริงจังอย่างมีคุณภาพ ตลอดระยะเวลา 21 ปี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ประกาศนโยบายผ่านคณะกรรมการอำนวยการ โครงการ To be Number One ระดับจังหวัด และขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยการกำหนดเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ชัดเจน ทุกอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน มีชมรม To be Number One ภายใต้ 8 ยุทธการ จังหวัดสุโขทัย พื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ดังนี้ 1. หัวใจเป็นหนึ่งเดียว ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและดำเนินงานตามแผนอย่างจริงจัง 2. ระบบข้อมูล Re-X-ray ค้นหาข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผู้ค้า ผู้เสพ ผู้ติด 3. ทุกมาตรการมีความสำคัญ ทั้งการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมาย การสร้างการรับรู้ สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด การบำบัดรักษา และการฟื้นฟูสภาพทางสังคม 4. บูรณาการการทำงานร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ทั้งการขับเคลื่อนและงบประมาณ 5. มีส่วนร่วมของประชาชน ให้ทุกกลุ่มวัย มีส่วนร่วมในการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกลไก To be Number One 6. การรายงานติดตามและประเมินผล ผ่านการประชุมคณะ To be Number One ทุกระดับ 7. การสื่อสารสังคม ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ทุกรูปแบบทุกพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัย 8. ความต่อเนื่อง การขับเคลื่อนนโยบายด้วยความต่อเนื่อง เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในทุกหมู่บ้านและชุมชน จังหวัดสุโขทัยได้มีการพัฒนานวัตกรรมในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องรวม 13 นวัตกรรม ในปี 2566 มีนวัตกรรมใหม่ 4 นวัตกรรม ประกอบด้วย 1. To be Five Success Cycle เป็นการพัฒนาชมรม To be Number One ในทุกประเภท ให้ดำเนินงานตามโรดแมปที่วางไว้ ผ่านแนวคิด Five Success Cycle จนเกิดความเข้มแข็งทุกระดับ 2. SKT To be Network เป็นนวัตกรรมต่อยอด To be Five Success Cycle พัฒนาเป็นแนวทางให้เกิดการจัดตั้งชมรม To be Number One ในจังหวัดสุโขทัย ทำให้จังหวัดสุโขทัยมีชมรม To be Number One อย่างก้าวกระโดด ทุกประเภทชมรมรวมทั้งสิ้น 9 อำเภอ 850 ชมรม 3. To be on the way เน้นสร้างเครือข่าย To be Number One ในจังหวัดสุโขทัย ส่งต่อความสำเร็จจากชมรมต้นแบบ โดยใช้สุโขทัยโมเดล 4. To be CBTX and MI ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดูแลฟื้นฟู ติดตามช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดร่วมกัน โดยบูรณาการร่วมกับสมาชิก To be Number One ด้วยเทคนิคการสร้างแรงจูงใจ จังหวัดสุโขทัยได้พัฒนาองค์ความรู้ 3 องค์ความรู้ดังนี้ 1. องค์ความรู้บันไดสู่ความสำเร็จ เป้าหมายสร้างชมรม To be Number One ดีเด่น ผ่านการพัฒนากิจกรรมบันไดผลลัพธ์ 5 ขั้น คือ โครงสร้าง สร้างกระแส ภูมิคุ้มกัน เครือข่าย ความยั่งยืน โดยกำหนดกิจกรรม ผลลัพธ์ และตัวชี้วัดที่ชัดเจน 2. องค์ความรู้แนวทางการช่วยเหลือวัยรุ่นที่ประสบปัญหาแบบบูรณาการ เป้าหมายให้เยาวชนเข้าถึงแนวทางการจัดบริการ และภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือ 3. องค์ความรู้ ความรอบรู้ด้านเพศศึกษาและทักษะชีวิตสำหรับวัยรุ่น เป้าหมาย เพื่อศึกษาสถานการณ์นำไปสู่การวางแผนพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชน To be Number One จังหวัดสุโขทัย กลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นอายุ 10-19 ปี มีความรอบรู้ด้านเพศวิถี